สวัสดีนักเรียนป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเนื้อหาการเขียนจดหมายนะคะคุณครูก็จะนำวิธีการเขียนจดหมายนะคะ มาให้นักเรียนได้เรียนนะคะ ว่าการเขียนจดหมายนะคะมีนะ กี่แบบนะคะ และแต่ละแบบจะใช้นะสำนวนในการเขียนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ในคลิปการสอนต่อไปนี้เลยนะคะ นักเรียนนะคะ ดูคลิปนะคะ แล้วก็ สามารถเพิ่มเติมได้ที่หน้า 156 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ ขอให้นักเรียนได้ตั้งใจนะดูคลิปการเขียนจดหมายนะคะ พร้อมแล้วไปเลยนะคะ
การเขียนจดหมาย สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อเต้ย เป็นบุรุษไปรษณีย์ครับ วันนี้พี่ขออาสาให้ความรู้เรื่องการเขียนจดหมายให้กับน้องๆทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ การเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารวิธีหนึ่ง จดหมายที่เขียนถึงบุคคลต่างๆ ย่อมใช้ภาษาที่แตกต่างกัน และใช้ภาษาสุภาพ เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย สะอาด เรียบร้อย จ่าหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจน ถ้าส่งทางไปรษณีย์จำเป็นต้องปิดดวงตราไปรษณียากรให้ครบตามราคาที่กำหนด จดหมายที่น้องๆควรรู้จักได้แก่ 1. จดหมายส่วนตัว นักเรียนเขียนถึงพ่อแม่เพื่อนหรือญาติพี่น้อง 2. จดหมายกิจธุระ นักเรียนเขียนถึงครูเพื่อลาป่วยหรือลากิจ เรามาดูการเขียนจดหมายส่วนตัวและจดหมายกิจธุระเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นกันนะครับ เริ่มจาก การเขียนจดหมายลาครู คือการเขียนถึงครูเพื่อบอกว่าตนไม่สามารถมาเรียนได้จำเป็นต้องหยุดเรียน อาจเนื่องมาจากกิจธุระจำเป็นหรือเจ็บไข้ได้ป่วย การเขียนจดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพและเขียนสั้นๆ ใช้กระดาษเขียนจดหมายสีขาว หรือกระดาษสมุดและต้องมีความเรียบร้อย ไม่ฉีกขาดหรือยับยุยี่ ลายมือต้องสวยงาม ไม่มีรอยขูดลบหรือสกปรก และต้องเขียนให้อ่านออก การเขียนจดหมายลาครูมีรูปแบบการเขียนจดหมายดังนี้ แบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษ เขียนที่อยู่ให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของกระดาษด้านขวามือ โดยเขียนบ้านเลขที่อยู่ของนักเรียน ตำบล อำเภอ หรือเขต และจังหวัด คำว่าเขตใช้เฉพาะกรุงเทพมหานครครับ วันเดือนปีให้เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษ โดยเขียนวันเดือนปีที่เขียนจดหมาย คำขึ้นต้นให้เว้นเส้นคั่นหน้ากระดาษ1 นิ้วครึ่ง เนื้อหาให้เขียนกึ่งกลางระหว่างคำขึ้นต้นและวันที่ โดยเขียนบอกสาเหตุการลา และบอกระยะเวลาการลา คำลงท้ายให้เขียนตรงกับวันที่เป็นการบอกกล่าวแสดงความเคารพ เขียนว่าโดยความเคารพอย่างสูง หรือด้วยความเคารพอย่างสูง ลงชื่อให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้าย เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงชัดเจน คำรับรองของผู้ปกครองให้เขียนตรงกับคำขึ้นต้น เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองลงชื่อกำกับเป็นการรับรองว่า นักเรียนมีธุระจริงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจริง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เราได้เรียนรู้หลักการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายลาครูแบบของจริงกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ตัวอย่างจดหมายลาครู เริ่มจากที่อยู่ 19 หมู่ 2 ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ รหัสไปรษณีย์ 36000 วันที่ 7 มกราคม 2555 คำขึ้นต้น เรียน คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่เคารพ เนื้อความ เนื่องด้วยกระผมป่วย มีอาการปวดท้องและท้องเสีย ไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติ กระผมจึงขอหยุดพักการเรียนเป็นเวลา 2 วัน ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 8 มกราคม 2555 เมื่อกระผมหายดีแล้วจะมาเรียนตามปกติ จึงเรียนมาเพื่อทราบ คำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูง ลงชื่อผู้เขียน เด็กชายสมรักใจดี คำรับรองของผู้ปกครอง ขอรับรองว่าเป็นความจริง ผู้ปกครองลงชื่อกำกับ สมศักดิ์ใจดี น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายลาครูพร้อมๆกันนะครับ การจ่าหน้าซองจดหมายลาครูไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่ใช้คำภาษาเขียนอย่างเหมาะสม เช่น เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ น้องๆครับ เมื่อน้องๆได้เรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยครับ การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ คือการเขียนจดหมายเป็นการเขียนเพื่อการสื่อสาร อาจเขียนถึงผู้ใหญ่ เพื่อน ครู เพื่อแจ้งเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทราบ การเขียนจดหมายถึงบุคคลต่างๆ ย่อมใช้ภาษาแตกต่างกันออกไป การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ต้องใช้ภาษาสุภาพและแสดงความเคารพ ญาติผู้ใหญ่ได้แก่ บิดา มารดา ปู่ย่า ตายาย ลุงป้าน้าอา เป็นต้น ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำขึ้นต้นและคำลงท้ายในการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ พ่อแม่คำขึ้นต้น ถ้าเป็นพ่อกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพ ถ้าเป็นแม่กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพ คำลงท้ายสำหรับพ่อและแม่ควรใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง ปู่ย่าตายาย คำขึ้นต้นถ้าเป็นปู่กราบเท้าคุณปู่ที่เคารพ ถ้าเป็นย่ากราบเท้าคุณย่าที่เคารพ ถ้าเป็นตากราบเท้าคุณตาที่เคารพ ถ้าเป็นยายกราบเท้าคุณยายที่เคารพ คำลงท้ายสำหรับปู่ย่าตาและยาย ควรใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูง น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ ที่อยู่ วันที่ คำขึ้นต้น ใจความ คำลงท้าย เป็นยังไงมั่งครับน้องๆ เราได้เรียนรู้หลักการการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่แบบของจริงกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ที่อยู่ 57/7 ถนนช้างม่อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 วันที่ 20 มกราคม 2555 คำขึ้นต้น กราบเท้าคุณป้าที่เคารพ ใจความ เมื่อเดือนที่แล้วผมไปเยี่ยมคุณตาที่บ้าน คุณตาบ่นคิดถึงคุณป้า ผมจึงเขียนจดหมายมาเรียนให้คุณป้าทราบ เพื่อคุณป้าจะได้หาเวลาว่างไปเยี่ยมคุณตาบ้าง ขณะนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผมยังจำคำสอนของคุณป้าได้เสมอว่า ความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ผมจึงพยายามเรียนหนังสือ เพื่อให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเต็ม ผมดีใจมาก คุณครูชมผมว่าตั้งใจเรียนและขยันทำการบ้านเสมอ ผมยังจำคำของคุณป้าได้ดีว่า การทำการบ้านเป็นการทบทวนบทเรียนที่ดี ผมจึงปฏิบัติตามทำให้ผมเรียนคณิตศาสตร์ดีขึ้น ผมขอรายงานผลการเรียนให้คุณป้าทราบเพียงเท่านี้ ผมขอจบจดหมายไว้เพียงแค่นี้ หวังว่าคุณป้าคงสบายดี ส่วนคุณแม่คุณพ่อและผมสบายดี คำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูง เด็กชายวิชาการอยากขยันเรียน น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายถึงญาติผู้ใหญ่พร้อมๆกันนะครับ การจ่าหน้าซองจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ เราจะต้องเขียนชื่อและที่อยู่ผู้ฝาก และก็เขียนชื่อและที่อยู่ผู้รับ สุดท้ายคือติดตราไปรษณียากรครับ น้องๆครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ น้องๆต้องกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ต่อไปนะคะเตรียมนะคะแบบฝึกทักษะภาษาขึ้นมาเปิดไปที่หน้า 95 ได้เลยนะคะ หน้า 95 ก็จะเป็นการทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝึกเขียนจดหมายแล้วก็จ่าหน้าซองนะคะ นักเรียนนะคะทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลย ถ้าไม่เข้าใจนะคะ สามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้ซ้ำได้นะคะ พร้อมแล้วไปเลยนะคะ
ส่วนตอนนี้นะคะคุณครูก็จะขออธิบายเพิ่มเติมนะคะในการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายนะคะ หรือการจ่าหน้าซองพัสดุต่างๆนะคะหลักเกณฑ์ในการเขียนคุณครูก็ขอขอบคุณนะคะรูปภาพจากไปรษณีย์ไทยนะคะมาดูค่ะรูปร่างการเขียนจดหมายหรือการจ่าหน้าซองการจ่าหน้าซองพัสดุต่างๆนะคะมีหลักเกณฑ์ไม่ยากเลยนะคะลูกอันดับแรกนะคะถ้าเป็นจดหมายของเราให้นักเรียนเขียนชื่อที่อยู่ผู้ส่งนะคะโดยหนูไม่งงนะคะระบุชื่อและที่อยู่นะคะผู้ฝากส่งสำหรับส่งกลับกรณีนำจ่ายไม่ได้ในที่นี้ส่วนแรกซ้ายมือจำให้มั่นนะคะก็คือเป็นส่วนข้อมูลของเราค่ะการที่เราจะส่งจดหมายหาใครส่งไปรษณีย์หาใครส่งพัสดุหาใครจำไว้เลยนะด้านซ้ายมือส่วนแรกเป็นข้อมูลของหนูนะคะลูกหนูชื่ออะไรนามสกุลอะไรหนูเขียนลงไปได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เขียนที่อยู่ของหนูให้เรียบร้อยนะคะโดยให้เรียงจากนะคะวิธีการเขียนให้เรียงจากการจ่าหน้านะคะให้ขึ้นต้นด้วยชื่อนามสกุลนะจำให้ดีนะคะให้เรียงจากเล็กไปหาใหญ่โดยเริ่มจากบ้านเลขที่หมู่ซอยถนน แขวงตำบลเขตอำเภอจังหวัดและก็รหัสไปรษณีย์ทันไหมคะลูกการจ่าหน้าซองนะคะหรือจ่าหน้าจดหมายพัสดุต่างๆใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเลยค่ะลูกจำให้ได้นะโดยหนูจะต้องขึ้นต้นด้วยชื่อและนามสกุลของหนูนะคะลูกเริ่มต้นจากส่วนเล็กไปหาส่วนใหญ่ก็คือบ้านเลขที่หมู่ซอยถนน เขตนะคะหรือตำบลนะคะ ขอโทษค่ะแขวงหรือตำบลเขตอำเภอจังหวัดแล้วก็รหัสไปรษณีย์โอเคนะคะในที่นี้หนูเขียนได้แล้วนะคะหนูก็เขียนข้อมูลของหนูลงไปและอย่าลืมใส่รหัสไปรษณีย์ด้วยนะส่วนด้านขวามือตรงนี้หรือตรงกึ่งกลางนะคะแปลว่าเขียนชื่อที่อยู่ของผู้รับหนูจะส่งจดหมายนี้ไปให้ใครหนูจะส่งพัสดุนี้ไปให้ใคร โอเคนะเข้าใจนะคะสิ่งนี้จะส่งไปให้ใครหนูก็เขียนชื่อคนที่จะรับจดหมายรับพัสดุต่างๆของหนูโดยเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่อย่างที่ครูพูดได้เลยนะคะเห็นไหมคะ บ้านเลขที่นะคะ ถนน แขวนนะคะ ของเขาแบบนี้เนาะ แล้วแต่ที่อยู่ของใครนะคะ และที่สำคัญตรงนี้เลยคือรหัสไปรษณีย์เขียนให้ชัดเจนนะคะ ให้นักเรียนเขียนด้วยตัวเลขอาราบิกนะคะลูก โอเคไหมคะ จ่าหน้าซองตรงนี้เขียนเป็นเลขอาราบิก แล้วส่วนด้านขวามือของคุณครู ตรงนี้ก็ถ้าเป็นการจ่าหน้าซองเขียนจดหมาย จะติดดวงตา ไปรษณีย์นะคะ ดวงตาไปรษณียากร แต่อันนี้เป็นพัสดุก็จะผนึกสแตมป์หรือประทับตาต่างๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไปรษณีย์ไทยของเรานะคะทำให้เด็กๆรู้หลักและวิธีการเขียนค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปใส่ข้อมูลในจดหมายของเราเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่าการจ่าหน้าซองต้องจ่าหน้าซองแบบไหน โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เรารู้วิธีรู้หลักการนะคะ ในการจ่าหน้าซองจดหมายกันแล้วนะคะ เราก็มาทำข้อที่ 5 เลยค่ะ เขียนจดหมายถึงเพื่อนสนิทของนักเรียนนะคะเล่าประสบการณ์ที่นะคะทำให้นักเรียนตื่นเต้นดีใจหรือเสียใจนะคะ พร้อมทั้งจ่าหน้าซองให้ถูกต้องด้วยนะคะ โอเคไหมคะ เริ่มเลยนะคะ โดยนักเรียนก็จ่าหน้าซองอันนี้คือซองจดหมายนะคะลูก ผู้ส่งนักเรียนจะเขียนถึงใคร ผู้ส่งหมายถึงตัวเรานะคะ ที่อยู่ของเราเมื่อกี้ที่แม่อธิบายไปใช่ไหมคะ ที่อยู่ของเราเริ่มจากบอกชื่อนามสกุล เสร็จแล้วก็ที่อยู่ของเรา ผู้รับแปลว่าเราจะส่งไปหาใคร โอเคนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แม่ก็บอกว่าเป็นคนส่งก็คือเด็กหญิงเอลแสนสวยค่ะ ที่อยู่ของเด็กหญิงเอลก็คือ 147 ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ รหัสไปรษณีย์คือ 30,000 ค่ะ ต่อไปนะคะ ที่อยู่ของคนที่เราจะส่งไปหานะคะ เรียกว่าผู้รับค่ะ ผู้รับในที่นี้แม่ก็จะส่งจดหมายนะคะ ไปหาเด็กหญิงกุ้ยหลินมีทรัพย์ค่ะ เด็กหญิงกุ้ยหลินมีทรัพย์เป็นเพื่อนรักของเด็กหญิงเอลนะคะ ที่อยู่คือ 257 หมู่ 1 นะคะ ถนนพิบูลละเอียด ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ รหัสก็คือ 30,000 นะคะ ในที่นี้คุณแม่ขอแก้ไขนะคะคำว่าถนนเขียนเต็มได้เลยนะคะ รหัส 30,000 อย่างนี้เป็นไงคะ ไม่ยากนะ ลองเขียนดูนะคะ หนูอาจจะสมมติที่อยู่ของเพื่อนนะคะ ได้เลย ตามจินตนาการของหนูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ การจ่าหน้าซองไม่ยากนะคะ เขียนจากเล็กไปหาใหญ่ โอเคไหมคะ แล้วพบกันใหม่หน้าถัดไปค่ะ
คุณครูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ การอ่านรหัสไปรษณีย์นะคะ เราจะไม่อ่าน 30,000 เหมือนที่คุณครูเขาสอนในคลิปนะคะ เราจะอ่านว่า 3000 นะคะ หรือถ้าเป็นรหัสของแม่สอดก็คือ 63110 นะคะ เราจะไม่อ่านเป็นตัวเลขเนาะ แต่ให้เราอ่านทีละตัวนะคะ 63110 63120 63140 อย่างนี้นะคะ ในการอ่านรหัสไปรษณีย์นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วหน้านี้นะคะ เตรียมหน้าถัดไปได้เลยนะคะ หน้าที่ 96 นะคะ หน้านี้เราจะมาเขียนนะคะ จดหมายนะถึงเพื่อนกันนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็นักเรียนก็คิดแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ในที่นี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนจดหมายนะคะ นักเรียนก็ลองมาเขียนจดหมายกันกับพร้อมคุณครูเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือต้องเขียนที่อยู่ก่อน ในที่นี้เมื่อกี้เราจ่าหน้าซองที่ไหนนะคะ เราก็เขียนที่อยู่ที่เราเขียนค่ะ นะคะ เอลแสนสวยนะคะ ก็ที่อยู่คือ 147 นะคะ ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา รหัส 30,000 ค่ะ ในที่นี้หนูอาจจะเขียนเต็มก็ได้เลยนะคะ หรือจะเขียนย่อแบบคุณครูก็ได้ เมื่อเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คือที่อยู่ของเราค่ะ นักเรียนเว้นไว้1บรรทัดนะคะ ก็เขียนวันที่ค่ะ วันที่นักเรียนเขียนนะคะ เป็นวันที่เท่าไหร่ นักเรียนก็เขียนวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เขียนตรงนี้ประมาณนี้นะคะ กึ่งกลางได้เลย เสร็จแล้วนักเรียนก็เว้นบรรทัดนะคะ ไว้1บรรทัด ก็เขาเรียกว่าคำขึ้นต้นนะคะ หนูก็ทักทายชื่อเพื่อนนะคะ แล้วก็เขียนว่า กุ้ยหลินเพื่อนรักค่ะ แล้วก็เว้นไว้อีกประมาณ1บรรทัดนะคะ แล้วนักเรียนก็ย่อหน้าเข้าไปนะคะ ในที่นี้เราก็เขียน ตามความรู้สึกของเราได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะเขียนจดหมายข้อความหาเพื่อนเราว่าอะไร ในที่นี้สามารถเขียน เล่าประสบการณ์ความดีใจนะคะ ความเสียใจอะไรต่างๆ ตามที่เขากำหนดให้ได้เลยนะคะ คุณครูก็เขียนบรรยายไว้ว่านะคะ เป็นไงบ้างสบายดีไหม ตั้งแต่ปิดเทอมไปนะคะ เราก็ไม่เจอกันอีกเลย เราได้ข่าวว่าเธอนะคะ สอบติดโรงเรียนประจำจังหวัด เธอนี่เก่งจริงๆ แล้วเรียนหนักไหมนะคะ เราก็ถาม สาธารณสุขดิบของเขาก่อนว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ เสร็จแล้วย่อหน้าที่2ค่ะ นักเรียนก็ย่อหน้าเข้าไปนะคะ ในที่นี้สังเกตนะคะ ให้นักเรียนเว้นระยะห่างนะคะ จากกระดาษมาประมาณ1นิ้วนะคะ ย่อหน้าที่2ก็บอกว่า ปีใหม่นี้เธอกลับบ้านไหม คือว่าบ้านฉัน จัดงานวันปีใหม่ เราเลยอยากให้เธอมาฉลองวันปีใหม่ที่บ้านของฉัน เมื่อปีที่แล้วมีเพื่อนๆในห้องประจำชั้นนะคะ เมื่อปีที่แล้ว มีเพื่อนในห้องประจำชั้นของเรานะคะ มากันเยอะเลย เราอยากให้เธอมา จะได้มาสนุกด้วยกันนะคะ อย่าลืมมาให้ได้นะ แล้วย่อหน้าสุดท้ายค่ะหน้าหนาวแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ เดี๋ยวไม่สบาย ฉันคิดถึงเธอมากนะคะ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าคำลงท้ายนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปว่ารักและคิดถึงนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเว้นบรรทัดหนึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็ลงชื่อผู้เขียนนะคะใครเป็นคนเขียนก็ลงชื่อทิ้งท้ายไว้ ถ้าในที่นี้คุณครูก็เขียนว่าเอลแสนสวยนะคะ หนูก็อาจจะลงชื่อนะคะของหนูชื่อนามสกุล หรือว่าเรียกว่าชื่อเล่นก็ได้ ประมาณนี้แนวทางในการเขียนจดหมายไม่ยากเลยใช่ไหมคะหนูลองดูสิคะ ในที่นี้คุณครูได้ออกแบบไกด์ไลน์ตรงนี้ให้แล้วนะคะ หนูก็อาจจะไปดัดแปลงนะคะ หรือไปเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆนะคะ ให้ตรงกับบริบทนะคะ ให้ตรงกับความต้องการของหนูได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ลองหัดเขียนดูนะคะ เขียนบ่อยๆนักเรียนก็จะได้เข้าใจหลักการเขียนจดหมาย แล้วก็หลักการจ่าหน้าซองจดหมายค่ะ ถึงปัจจุบันนี้นะคะ เราไม่ได้เขียนจดหมายกันแบบนี้แล้ว ส่วนใหญ่เราก็จะเขียนจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือส่งเมลใช่ไหมคะหรือปัจจุบันนี้เราก็ใช้การพิมพ์ข้อความกันทางไลน์นะคะ หรือวิดีโอคอลต่างๆแล้วเนาะ แต่เราก็น่าจะรู้จักนะคะ หลักเกณฑ์ในการเขียน เพื่อไม่ให้หลักเกณฑ์ในการเขียนจดหมายต่างๆนะคะ แบบนี้สืบไม่ให้มันสูญหายไปนะคะ ก็อยากให้นักเรียนรู้จักหลักเกณฑ์ในการเขียนด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พบกันใหม่ในหน้าถัดไปนะคะ
หน้าสุดท้ายนะคะของงานในวันนี้นะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 97 นะคะ คัดลายมือนะคะ คัดลายมือขอเป็นลายมือที่สวยงามสะอาดเรียบร้อยนะคะ
หน้าที่ 97 ค่ะ ข้อที่ 4 คัดลายมือนะคะ หัดร้อง บทร้องและคัดด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ให้นักเรียนลองหัดร้องดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมคัดด้วยตัวบรรจงนะคะ ครึ่งบรรทัดนะคะนักเรียนเคยเล่นแบบนี้ไหมคะลูก แบบนี้เขาเรียกว่าจำจี้ค่ะนะคะ ในที่นี้ก็ให้นักเรียนคัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ คุณครูเขียนตัวใหญ่นิดนึงนะคะ เผื่อนักเรียนจะมองไม่เห็นเวลาเล่นนะคะ ก็คือนักเรียนก็มารวมกลุ่มกันนะคะ อาจจะเล่นหลายคนก็ได้นะคะ หรือเล่นแค่คนสองคน ก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าการละเล่นแบบนี้ก็คือจำจี้ค่ะ และเราก็เอามือมาวางนะคะ และเราก็ นับเพื่อนๆนะคะ ว่าเล่นยังไงนะคะ นับเพื่อนๆนับไปตามบทเพลงนะคะ นักเรียนลองดูนะ วิธีการเล่นนะคะ เราก็ร้องเพลงดังนี้ค่ะ จำจี้มะเขือเปราะ กระเทาะหน้าแว่น พายเรืออกแอ่น กระทั่นต้นกุ่มนะคะคำต่อไปค่ะ สาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งไหนผัด เอากระจกที่ไหนส่อง นะคะ เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องวู้ ทันไหมคะ เวลาร้องอีกรอบนะคะ จำจี้มะเขือเปราะ กระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระทั่นต้นกุ่ม สาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด เอาแป้งไหนผัด เอากระจกที่ไหนส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องวู้นะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ คุณครูก็เคย มานั่งกันเล่นกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นับกันอย่างนี้ เอ๊ะ มือเธอนะคะ มือไหนหายไป มือไหนหายไป ถ้าคนไหนที่มือหายไปก่อน ครบ2มือคนนั้นก็จะแพ้นะคะ หรือก็อาจจะเล่นเป็นนิ้วก็ได้นะคะ ว่านับนิ้วไหนที่หดหายไปก่อน คนไหนที่หดหายไปก่อน เหลือน้อยที่สุดคนนั้นก็จะแพ้ นะคะ อันนี้เรียกว่าจำจี้นะคะ ไม่รู้ว่าเด็กปัจจุบันเคยเล่นหรือเปล่านะคะ แต่สมัยคุณครูยังเคยเล่นอยู่นะ อุ๊ย ไม่รู้ว่าถ้าบอกอย่างนี้ไปจะอยากรู้ไหมว่าคุณครูจะอายุเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะคะลูก สนุกค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านี้ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพบกันใหม่ในบทถัดไปนะคะ
ค่ะ เสร็จสิ้นบทที่ 9 แล้วนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ส่งนะคะ ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์ส่งงานได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูมอบหมายงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ